องครับให้คอยคิดคอยแก่คอยแก่คอยดึงให้คอยคุดคอยค้นคอยค้นคอยคำให้คอยทำคอยสั่งอย่าวางไว้ให้คอยแล่นครับให้คอยงัดคอยแงน มันจะได้ตอนค่ำ กราบสวัสดีอยู่ดีสบายดีสู้ทุกคนกันแล้วกันครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการรีวิวรถบ้านคุณภาพดีราคาถูกกับคุณหนูรถบ้านขอนแก่นคือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้นำเอากระบะ <laughs> นะครับเนาะ4ประตูนะครับใหญ่ยักษ์นะครับกับ Ford Ranger นะครับเป็นตัว T7 นะครับคันนี้นะครับปี 2015 นะครับเลขไมล์ 200,000 กิโลนะครับสวยๆใสๆเป็นเกียร์ออโต้พร้อมนะครับแต่งสไตล์ออฟโรดนะครับเป็นตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปหรือว่า Wildtrak นั่นเองนะครับท่านใดที่หาอยู่มาเบิงทางนี้ก็แล้วกันพี่น้องเชิญทางนี้ก็แล้วกันครับเรียกได้ว่าสวยๆใสๆสีเต็มร้อยรอบคันนะครับเนาะ กระจังหน้าสวยๆงามๆนะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับเบ้าตานี่ใสปิ้งเลยเหมือนตาแมวเป้าเลยนะครับ ท่านใดที่นะครับหาอยู่นะครับกับรถ Wildtrak อดีต 800,000 800,000 900,000พี่น้องมือนี้ออกมาจัดจำได้กับพี่กับน้องในราคาเพียงบ่แพงนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งใน โพสต์กันละกันครับพี่น้องครับตัวนี้ได้สติ๊กเกอร์ได้ซุ้มล้อที่สวยเข้ากันนะครับตัดสีดำสีขาวตัดสีดำแล้วก็มีลายสติ๊กเกอร์เป็นลายก้างปลานะครับ Ranger แล้วก็ได้ Ranger ด้านไงด้านนี้ให้พร้อมนะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งภายในครับพี่น้องอ่ะตัวนี้เริ่มไปครับจะมี เขาเรียกว่า roll bar นะครับพี่น้องขยเยาได้นะครับเขาสามารถที่จะใส่เรียกว่าใส่อะไรได้หมดนะครับเอา อย่างเขาอื่นอย่างเอาตะกอนตะแกรงมาใส่ได้เลยเอาตามการซื้อเอาครับพี่น้องสีสวยเต็มร้อยภายในงามนะครับประตูสวยๆระบบฟังก์ชันใส่งานได้เมิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นระบบ เกียร์นะครับออโต้นะครับหรือว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับเนาะ multifunction นะครับใส่งานได้ครบเลยแอร์เย็นแอร์หนาวนะครับแอร์ออโต้ด้วยนะครับ สวยๆใสๆนี่ห้องถอดซักบอเห็นงามๆเลยนะครับน็อตสไตล์ Wildtrak ครับพี่น้องครับเดิมๆนะครับเดิมๆน็อตไม่ขยับนะครับคันนี้บอกเลยว่าผู้ใดหาใส่การ กับรถ สไตล์ เรียกได้ว่าตัวนี้จะเป็นตัวรถตระกูลอเมริกันนะครับกับ Ford Ranger นะครับของใจคนไทยมา เรียกได้ว่าหลายปีเติบแล้วนะครับในที่มักสายลุยผู้ใดที่มักกระบะเงี้ยๆยักๆแนะนำก็แล้วกันครับคัดซี่สวยๆงามๆนะครับอันนี้อาจจะเป็นรอดสิ่งมาจากหน่อยนะครับบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องครับใส่การใช้งานได้คือเก่าครับพี่น้องครับบันไทสวยๆนะครับกับ Ranger Wildtrak คันนี้นะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นรถปี 2015 นะครับเรียกไม่ 200,000 กิโลบันไทงามๆน็อตบ่ขยับไม่มีผู้ใดสู้ดักไม่มีใครมาตำมาชนแน่นอนรับประกัน warranty นะครับบอกเลยว่าหายห่วงนะครับเราคัดสรรรถดีมีคุณภาพให้ท่านนะครับเนาะเอาเป็นว่าราคาไม่แพงอย่างที่คิดแล้วกันครับอ่ะมาดูฝั่งนี้กันสไตล์เหมือนเดิมนะครับกับเรนเจอร์นะครับเนาะติดสติ๊กเกอร์หน้าด้านท้ายกระบะแล้วก็เป็นสติ๊กเกอร์ก้างปลาข้างสีแบบสวยๆเอาเรียกได้ว่านะครับเนาะดูที่ถนนหน เรนเจอร์ก็ต้อง แต่งสไตล์แบบนี้นะครับพี่น้องเพื่อเป็นเอกลักษณ์และก็เป็นสไตล์ของเพื่อนครับพี่น้องครับ ถัดมานะครับพี่น้องครับกับหาเบาะนั่งคนขับก็สวยครับ นะครับเนาะเบาะสวยอะไรงามรับหัวเกียร์งามนะครับเนาะเกียร์เอกสารนี่โอ้ บอกเลยว่า ได้ไปคุ้มกับราคาค่าตัวไม่แพง นะครับคันนี้จะเปิดมาบ้านบอลที่จะมาไม่ถึง 400,000 บาทนะครับรีบเร่งเร็วไวกับรถปี 2015 เดิมๆรถไม่ขยับนะครับอ่ะเบิ้งผมจะเบิ้งของเครื่องนะครับเบิ้งของเครื่อง ดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนะครับเป็นตัวโช้คนะครับพี่น้องคุณอ่ะเปิดง่ายเป็นตัวโช้คเลยอ่ะเดี๋ยวผมจัดฟังเสียงครับ นี่นะครับพี่น้องปไปนะครับหาอยู่กับรถกระบะนะครับที่มียอดขาย แบบว่าในต้นๆของประเทศนะครับแนะนำกันแล้วกันนะครับ พี่น้องเครื่องดีเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายกระบะแกร่งๆนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ พี่น้องเบิ่งเอาเองทางไกลสบายๆแน่นอนนะครับน็อตเคยขยับนะครับน้ำวนดีแน่นอนแต่เอาเป็นว่า ให้พี่น้องไปมาสัมผัสมาจับต้องกันแล้วกันครับกับ Ford Ranger Ford Ranger T7 คันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปที่ 2 ผมพาพี่น้องไปทดลองขับกันครับ